เดี๋ยวมีคนพี่ไม่อย่าพูดตอนเคี้ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวมีคนแคป แคปไปเลยค่ะคนเรามันก็ต้องเคี้ยวข้าวไม่เคี้ยวเราจะทำไงคะจะกลืนเลยเหรอคะมันก็ต้องมีจอมที่สวยบ้างเราสวยมาเยอะแล้วถ้าสวยตลอดเวลามันเหนื่อยค่ะ คิวกินข้าวก็คือกินข้าวค่ะไม่ต้องมาแบบสวย ถ้าอยู่บ้านก็คือเอามือจกแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงแต่ว่าเข้าใจเข้าใจว่าแบบกลัวจะโดนแบบแกล้งใช่ไหม ไม่กลัวหรอกก็แกล้งไปเลย อันนี้ก็จะกินสลัดนะคะเป็นการกินแบบแกล้งๆเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ชอบ